อ่ะเดี๋ยวพี่ปอสอน เรื่องนั่งรถไฟฟ้า นิดนึง เดี๋ยวต้องไปใส่เสียงเพิ่มชัวร์ๆเลยเสียงที่นี่มันดังอะครับ ก็ลองดู map ก่อนลองดู map Guangzhou รถไฟฟ้า Guangzhou เยอะมาก เอาแบบง่ายๆก่อนอย่างที่วันนี้พี่ปอเดินทางมาก็คือ ผมพักอยู่ที่ซุนยัตเซน University พักอยู่ตรงสถานีนี้ครับ ซุนยัตเซนจงซานต้าเฉว แล้วตอนนี้ตอนนี้อยู่ที่ Guangzhou Guangzhou Railway มายังไงเอ่ย วิธีง่ายที่สุดที่มาก็คือนั่งรถไฟฟ้าสายสีเขียวเนี่ยครับมาลงที่นี่ฉางก่างแล้วก็เปลี่ยนรถสีน้ำเงิน มาลงตรงนี้ นะครับก็ก็ถึงแล้ว แต่เวลากลับมันก็มีหลายทางจะกลับทางนี้ก็ได้หรือกลับรถเมล์ก็ได้เดี๋ยวต้องลองดูว่าวันนี้จะเลือกกลับแบบไหนนะครับเวลาเรามาถึงที่สถานีไหนๆแล้วก็ตามนะมาถึงปุ๊บมันก็จะมันก็จะมีเจ้านี่โผล่มาด้วยเจ้านี่เป็น map map สาม ดี ทำให้เรารู้แล้วเราก็มาเลือกทางออกว่าเราจะออกทางไหนมี A B C D ก็เราก็มาดูทางออกว่าเราจะออกไปตรงไหนนะครับครั้งแรกมาอาจจะงงแต่พอ แต่พอดูดูไปแล้วเคยชินแล้วเนี่ยมาถึงแล้วเราจะคล่องกับเรื่องพวกนี้นะครับ โอเคไป